OnePlus ปล่อย OxygenOS 16 อัปเดตครั้งใหญ่ พร้อมเปิดเผยความลื่นไหล และการเชื่อมต่อที่เหนือกว่า OnePlus ได้ประกาศเปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งสำคัญล่าสุด พัฒนาจาก Android 16 มุ่งเน้นคุณสมบัติ AI และปรับปรุงความลื่นไหลของระบบขยายการเชื่อมต่อที่กว้างขวางยิ่งขึ้น และมอบตัวเลือกการปรับแต่งที่มากขึ้นให้กับผู้ใช้ ข้อมูลใหม่ใน OxygenOS 16 Gemini และฟีเจอร์ AI ประสบการณ์ AI ถูกยกระดับด้วย Gemini และฟีเจอร์ AI ที่ถูกปรับปรุงมาจากเวอร์ชันก่อนหน้าเพื่อช่วยให้ชีวิตดิจิทัลง่ายขึ้น MySpace ผู้ใช้สามารถสั่งให้ Gemini ค้นหาเนื้อหาภายใน MySpace หรือสร้างแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ AI Writer ฟีเจอร์ใหม่ช่วยสร้างข้อความตามคำสั่ง หรือตรวจทานและปรับแก้ข้อความในแอปพลิเคชัน AI Recorder สามารถบันทึกการประชุมหรือสนทนาพร้อมถอดเสียงอัตโนมัติ และระบุตัวผู้พูด AI ในแอป Gallery ปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายบุคคล และแก้ไขสีหน้าและอาการตาปิด ยู ไอ ที่ลื่นไหลและการปรับแต่งเฉพาะบุคคล Parallel Processing ปรับปรุงการทำงานส่วนต่างๆ ของ ยู ไอ เพื่อรองรับการทำงานในส่วนต่างๆ มากขึ้น หน้าจอล็อก ตัวเลือกการปรับแต่งขึ้นทั้งรูปแบบนาฬิกาใหม่ และการรองรับภาพถ่ายวิดีโอแบบเคลื่อนไหล หน้าจอหลักสามารถปรับขนาดไอคอนได้ตามต้องการและไอคอนเหล่านี้ ยังสามารถเพิ่มฟังก์ชัน การทำงานในตัวเองเพื่อการเข้าถึงที่รวดเร็ว การเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่เปิดกว้าง แชร์ข้อมูลระหว่าง Smartphone และ Tablet ทำให้การแบ่งปันข้อมูลง่ายขึ้น เข้าถึงข้อมูลจากอุปกรณ์ Mac หรือ PC พร้อมการเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงข้อมูล รองรับ Apple Watch ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือน ข้อความ และสายโทรเข้าออกผ่านอุปกรณ์ของ Apple ได้โดยตรง สำหรับผู้ใช้ OnePlus Tablet ปรับปรุง Multitasking รวมถึงประสบการณ์หน้าจอหลัก และหน้าจอล็อกที่สามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกับบน Smartphone OnePlus กำลังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรม OxygenOS 16 Beta เพื่อทดลองใช้งานก่อนใครส่วนกำหนดการปล่อยเวอร์ชันเสถียร Stable Release คาดว่าจะตามมาในภายหลัง คุณตื่นเต้นกับฟีเจอร์ AI หรือการเชื่อมต่อกับ Apple Watch ที่เพิ่มเข้ามากที่สุดหรือไม่